ว่านางซอยสีแล้วกุมปานักสนมสาวใจ มากราบไหว้องค์ราชา แล้วท่านมีวาจาตามไป เรื่องอะไรล่ะว่าเจ้าแล้วบอกให้เข้าใจ เรื่องที่พระองค์ทรงไฟ สิ้นนรง ว่าเรื่องสินรงค์นั้นเหรอ ค่ะ ตามที่ประชาชนพูดอยู่นั้น ประชาชนกลุ่มนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพรรคพวกอิสุคนตาเสียทั้งนั้น มันก็แกล้งใส่ร้ายป้ายสีน้องให้น้องเป็นผู้ชั่ว ถ้าหากพระองค์ต้องการรู้รายละเอียดเรื่องนี้ก็ให้สอบสวนนักสนมพระพี่เลี้ยงสินรงค์ผู้ที่อยู่ไกลชิดอาจจะรู้ดีข้าพระองค์ เอาละถ้าอย่างนั้นสร้อยสีเธอมาทางนี้ซะก่อนฉันจะสอบสวนนักสนมเดี๋ยวนี้ ไปสิให้การให้ดีนะตามคำกูแนะนำมีฉะนั้นตายแล้วมึงอย่าลืมตาย เข้ามานักสนม วายสุคนธาเดินทางมาเยี่ยมสินรงค์เหรอ ค่ะ แล้วเป็นยังไงนักสนม เมื่อมาพบสินรงค์ข้าวแกก็วิ่งเข้ากอดค่ะ กอดแล้วแกก็ร้องสินรงค์ก็ร้องด้วย ทีนี้ม่อมฉันเห็นว่าตั้งแม่ตั้งลูกก็ร้องมาเกินไปเสียแล้วกันนึกสงสาร เลยเข้าไปพูดแบบเทศนาจากแม่น้ำตั้งไอ้กว้างนั่นเลยค่ะ ว่าอย่าร้องเลยคุณแม่เอ้ยตื้อเสียว่าคนเรานั้นมันต้องมีวันอยู่แล้วก็มีวันจาก มีสุขแล้วก็มีทุกข์มีร้อนแล้วก็มีหนาวมีมืดมีสว่างมันเป็นคู่กัน กันนี่สิ่งไรที่เรารักมากมาสิ่งนั้นจากเราไปเราก็เสียใจมาก ไอ้ตื้อแต่ว่าคนเราวันคงจะพลัดพรากจากก้องรักก้องที่พอใจทั้งสิ้น กันในจุดจบก้องมนุษย์จะสิ้นสุด กันในเมื่อตกลุ่มฝังศพนั่นเลยค่ะต่อหมดเรื่อง เมื่อฉันพูดได้กว้างฉะนั้นแกก็นิ่งพอนิ่งแล้วก็จูมมือสินณรงค์เที่ยวเดินเล่นตากอากาศและชมดอกไม้ในกระถาง ก็ฉันถือว่าแม่กับลูกก็นานๆพบจางก็และให้เขาบายใจกันมั่งปล่อยเลยตามเลย ก็พอดีพอแม่สู้คนตาไม่มีตัวกับสินณรงค์ซูนเดียวนั่นเลยค่ะ เรื่องนี้ก็หมายความไอ้สุคนธาเป็นคนลักสินณรงค์เหรอ ก็แน่แล้วและค่ะแม่สุคนธาลักไป เลวชิบหมายอีสุคนธา ไอ้มันเลวทรามลงไปแล้วก็ยังนำลูกไอ้พลอยตูมตามมัน นี่ใครรู้บ้างไหมว่าอีสุคนธาไปอยู่ที่ไหน สร้อยสีเธอรู้หรือเปล่า ก็มันฉันเพียงแต่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อยู่บ้านตาแสนยายทองคำค่ะ ตาแสนยายทองคำมันตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ไหนตามปรากฏว่า ตำบลแม่น้ำแม่กลองค่ะ เส้นทางระยะเท่าไรกับตัวเมืองของเรา ปรากฏว่าเดินทาง3 วันถึง เพราะคมนาคมมันไม่สะดวกยวดยานพาหนะกับขี่ไม่มีก็ต้องใช้ฝีเท้าเป็นพาหนะ และพระองค์จะมีอะไรบ้าง ก็จะรับสั่งให้นายทหารไปเอาตัวสุคนตามาสอบสวนดำเนินคดีในเรื่องนี้ ต้องการที่จะเอาสิงห์ณรงค์กลับ อีนักสนม คำที่มึงให้การกูก็ได้บันทึกเอาไว้ นี่เมื่อได้พระนางสุคนธามาสอบสวนภายหลัง ถ้าหากว่าข้อความนี้ไม่ตรงกัน แสดงว่ามึงโกหกพกลม ต้องประหารชีวิต มึงอย่าลืม กลับไปคอยระมัดระวังตัวนะ กราบถวายมันคงลาบกา ตายเลยนะกู ถ้าไม่ให้การทำคำที่แม่ซอยซี่แนะนำ ปักพวกแกมากันตาป้านตังเป้ ต้องยิงหัวกูเสียวันหนึ่ง กันให้การตามคำที่แกแนะนำ ก็ได้แม่ทุกคนตามมาให้การทีหลังมีกลมกันเปลือมันกลับไปกลัวกังเป้ ตายเลยแล้วกูไอ้นูเกี่ยว ว่าราชานังจะรับสั่งว่านี้ให้นายทหารเพื่อจัดการพยายาม ตอนนี้ติดตามหา ไปเอาตัวนิรมนต์ทุกคนตาเพื่อสอบสวนเรื่องลูกยา ในท่านี้ จะซอยซี่ยอดสนิทพี่น้องนี่เจ้ากิดไปมากเสียแล้วนี่นะ มันจะยุ่งยากและเศร้าหน่อย เพราะเกิดเหตุเรื่องซอยสี คิดตัดไฟและต้นลมไม่สมหรือดีโจมเทวีอาสานี้จะลาผัวไป จะไปไหนเลยเจ๊สร้อย น้องจะไปเอาตัวทุกคนตามมาเองค่ะ มันเกี่ยวอะไรกับเธอ ก็เนื่องจากประชาชนมันพูดอยู่ทุกวันนี้ ว่าสินณรงค์ได้หลบหนีก็เนื่องจากน้องทารุณรังเกียจสินณรงค์เขา แต่เรื่องนี้พยายามที่จะล้างตัวให้ประชาชนมันรู้เสียทีว่าน้องยังมีความจงรักภักดีต่อสินณรงค์มากยังอุตส่าห์พยายามไปเอาคืน อ๋อก็ดีมากเลยเจ้าสร้อย แล้วเธอจะนำทหารติดตัวไปบ้างหรือเปล่า ไม่ต้องลำบากลำเลียงทหารค่ะ น้องจะไปส่วนตัวและมีคนที่ไว้ใจคนหนึ่งเพื่อติดตามไปด้วย แต่เธอคอยระมัดระวังตัวให้มากนะ ปรากฏว่าในดินแดนแคว้นนั้นน่ะ มีผู้ก่อการร้ายจำนวนมาก พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงน้องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางอยู่แล้วไปสิจะสร้อย กราบถวายบังคมลาเพคะ เมื่อซอยซีกราบลาแล้วรีปากายองค์ราชารู้ไหม วัดนโยบายซอยซี คิดตัดไว้แล้วต้นลมแม่สมฤดีจะไปฆ่าเทวีพระนางสุคนธา เธอรอสอบสวนแล้วให้มันควรตามคดี ประทับที่แล้วปราสาทในราชมา เจ้าซอยซี่จีใจพี่น้องรีบใครครามุงไปหาเปลือยนายคนไว้ใจ ว่าน้องคนที่ไว้ใจแล้วมุงไปหาเปลือยนาย ท่านที่เคารพ นี่นายเปลือย เป็นหัวหน้าอันธพาลใหญ่ทีเดียวครับท่าน มีพรรคพวกและลูกน้องที่มาขึ้นอยู่กับนายเปลือยเป็นจำนวนมาก วันนี้นายเปลือยออกเดินทางจากบ้าน ต้องการที่ไปประชุมพรรคพวกและลูกน้อง แต่จะประชุมเรื่องอะไรนั้นก็ยังไม่ทราบ ขณะที่นายเปลือยเดินทางมาจากบ้าน ก็ได้เจอนายต้อยสีนายของเขาพอดีครับท่าน โอ้ว่าได้มาเจอกับเรื่อยนาย เอ้ยแล้วเรื่อยคนไว้ใจ
อ๋อสวัสดีนะครับแม่ร้อยที่
สวัสดีนะ ได้มาเจอกับเปลือยนายนี่คนที่ไว้ใจมีอะไรเรากะต้อง ใจไหมล่ะเปลือยปรองปรึกษาสานะ เอาละเปลือย แกจะไปไหนเดี๋ยวนี้
ผมมันวายไปประชุมผักพวกลูกน้องลูก ไอ้โม่เด็กๆที่มันหูเห็นตาเห็นนั่นเหมือนว่า มันเที่ยวเที่ยวอยู่วันนี้บ้านเลยผูกเหลียวลำเหลียวมั่ง เพราะว่างนี้มันอดแรงอดแรงนักแรงให้มันไปหามาแกงกินมั่งตัวสองตัว และนี่แม่ร้อยที่จะไปไหนไม่ทราบละครับ
ก็จะไปบ้านแกที่เปลือย
ไปธุระแรกครับ
ฉันมีกิจธุระจำเป็นอย่างยิ่งที่จะขอความช่วยเหลือกับเปลือยอีกครั้ง ได้ไหมล่ะเปลือย
ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องทวงนะไหวได้ไม่ได้ ให้นึกแล้วว่าพุ่มคาดเครนอื่นเมียจ่ายใจกับแม่ร้อยซี่ส่งเสียแม่จ่ายใจอยู่เสมอ แต่นี่คนเราอีผึ่งกันไม่ได้เพื่อมันต้องเห็นเมื่อยามค่ายให้เมื่อยามทุกข์ และมีเรื่องไรอะครับ
วันก่อนนะเปลือยนะ สิทธิพรลูกฉัน ได้ชกไอ้สิงห์ณรงค์สิงห์ณรงค์ก็ได้ตีกระบาลแตกฉันเจ็บใจต้องการเฆี่ยนให้มันตายเลยและมันก็ได้หลบหนีไปเสียเมื่อสิงห์ณรงค์หลบหนีไปแล้วราชาเองท่านไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรเลยกับฉันทั้งที่ท่านรู้ แต่เหตุที่ท่านคิดเอาเรื่องในครั้งนี้ก็เนื่องจากประชาชนมันพูดไม่ได้หยุดถ้าหากว่าพระองค์ไม่เอาเรื่องเอาราวก็จะถูกตีเตียนจากปากคำประชาชนเดี๋ยวนี้จึงพระองค์คิดเอาเรื่อง
นี่คุณเราก็ว่าแล้วกินข้าวเองหนุ่งผ้าเองจ่ายเมียเองเนี่ยพูดเรื่องเอง เอาเรื่องเพื่อนมาพูดได้ขาดทุนทำไร นี่เรื่องที่ไหนเกิดเหตุใหญ่กันครับหัวไก่ปากชกไก่ปากบอลไก่ปากเปียกไก่ปากอยู่ไม่แหน่ง และโม่มันเราประจำ เป็นอาชีพไอ้เรื่องปีนั้นที่มันออกมาคราวนี้เมื่อราชาคิดเอาเรื่องแล้วพันเพื่อครับ
ก็จะง่ายนายทหาร ไปเอาตัวทุกคนตาแค่ที่ไปเอาตัวทุกคนตานั้น ก็เนื่องจากฉันไปบังคับนักสนมพระพี่เลี้ยงสินรงค์ ให้ไปแก้การต่อราชาว่า อีทุกคนตาแม่มันลักเอาไปเสีย แต่พระองค์ต้องการจะเอาไอ้ลูกเลวนี้กลับคืนก็ได้รับสั่งให้นายทหารไปเอาตัว แต่ถ้าหากว่านายทหารไปเอาตัวก็ฉันแย่เลยในเปลือย
อ๋อนี่ตึงข้าวครับคุณอาข้าไปเอาเอง
ค่ะ แบบตัดไฟต้นลมไปฆ่าให้ทุกคนตายให้ตายแล้วก็หมดเรื่องหมดราว สิงห์ณรงค์ไม่มีประตูกลับแล้ว
แล้วแม่รู้ไหมว่าแม่ทุกคนทานอยู่แค่ไหน
อยู่บ้านตาเสนยายทองคำ
ตาเส้นยายทองคำมันตั้งบ้านเรือนอยู่แค่ไหนครับ
ตำบลแม่น้ำแม่กลองเปลือยเคยไปไหม
อ๋อตำบลแม่น้ำแม่กลองเป็นดินแดนของผม คิดว่าทุกวันได้ลุงดินผมไปทุกเพมใจไปตรองไหนแขวนไหน แต่ว่าแล้ว5 ปีแล้วไม่รู้ข้าวที่บ้านนั้น
เป็นยังไงแล้วเปลือย
เนื่องจากป่าปอจอไปอยู่ในพวกอันขาดีที แต่นี่ถ้าหากว่าได้ไปกับแม่รอยซี่ตามหลังนายนี่มีนี่กรีนี่เคยไม่กล้าม เรียบร้อย แต่วันนั้นเลยเดินทาง3 วันครับต่อถึง
ก็ไม่เป็นไรเลยนะเปลือยนะ
นี่คิดว่าไปฆ่าแม่ทุกคนท่า
ค่ะ
ถ้าพนันกับคุณข่าวตรงนี้ก่อนผมมีกลับมาเลี้ยวก่อน
อะ ไปทำไมบ้าน
นี่ว่าไปฆ่าคนไปเตรียมเครื่องมือให้พอได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องเลยเปลือยนี่มันมีพร้อมอยู่แล้วชอบไหมชนิดนี้รับไปสิ
เนี่ยนะแบบนี้ก็เรียกลูกมุ่นใจมากครับ
ใช่
นี่กี่นัดไอ้พันนี้
ก็หมกนะ
ช่วยติมแล้ว
พร้อมแล้วล่ะ
เนี่ยทำเลยรวมมือกับนายนั่นอยากได้พ้น เครื่องมือใจก็สำคัญ ก้องนอกทั้งพี่ แล้วยิ่งคุณตายร่างไม่ติดเงินได้ใจหนาว นี่เรากันคนก้าวตู้ทุกนี่หนึ่ง เพราะว่าแล้วรู้ที่ไรไม่รู้รู้วิชา รู้เลียก้าเลียแข็งตำแหน่งนี้ แกวเลย แต่มันต้องเดินทางข้ามวันหรอกครับ
ก็ฉันรู้อยู่แล้ว
ถ้าพนันออกเดินทางเลยครับไม่ต้องให้เสียเวลา
ค่ะ ว่าเปลือยประจำแล้วนำหน้านี่ป่าเจ้าซอยซี เปลือยประจำนำหน้าป่าเจ้าซอยซีจากป่านี้รีบรุด ปีนของน้ามาไม่หยุดไหน ได้3 วันแล้วเดินทางมากลางไพรลัวไปอย่างบ้านตามาจะลากาย ว่าจะลากายแล้วลัวไปอย่างบ้านตา
ท่านที่เคารพ
สถาน
ที่นี้ เป็นที่อาศัยของตาแสนและยายทองคำ นับตั้งแต่พระนางสุคนธา ได้มาอาศัยอยู่กับตาที่ตำบลแม่น้ำแม่กลองนั้น ก็เป็นเวลา5 ปีครับท่าน ตากับยายก็มีความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนาง ท่านตั้งมันอย่างกับลูกของท่าน พระนางก็เคารพรักท่านตาท่านยายเหมือนอย่างกับพ่อหรือเหมือนอย่างกับแม่ แต่วันนี้ยายทองคำไม่มีตัวครับท่าน เขาไปเก็บผักกัดฟืน นั่นตามประสาเจ้าป่าคือกิจวัตรประจำวัน อย่างตาแสนกับสมเด็จพระนาง ตาแสนนึกอะไรมาได้ก็ไม่ทราบ จึงเอ่ยถามสมเด็จพระนางขึ้น เมื่อตอนที่ตาถามพระนางจะตอบอย่างไรนั้น ติดตามหาความเข้าใจนิยายเราในตอนนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ว่าตาเอ่ยขึ้นตาม และโจมา วันนี้นูจะเล่าเรื่อง มาตาเอ่ยขึ้นตามและโจมานูเล่าเรื่องนี้นะ ตั้งแต่อยู่เมืองโปประสาน และตา มีแต่รำคาญอยู่เมีย ยังตื้อว่าโชคดีที่ราชาเขากับลายนะตานะ มาคว้ากายอยู่กับตา รู้สึกว่าปลอดภัย ตาอยู่อย่างตานี้นางซอยสีต้องจิตกา มาอยู่กับตาที่นี่ ตารู้สึกว่าไม่มีอะไร แต่คิดถึงสิ้นนรงค์แล้วองนอใจลับเมื่อไรนักตัน มัวแต่ควันละเมอ แม้แต่ตอนดึกแล้วนึกควันอยู่ทุกวันมีได้ขาดถึงหากว่าไสยาตอนกลางวัน ตายังนอนควันอยู่เสมอ
ทุกคืนค่ำและเย็นเช้าไม่ได้ความบำเรอนึกถึงเธอสิ้นนรง น้ำเนตรไหลลงก็ไม่ไหว
จ้าพุทโธ เอ้ยขึ้นตามทั้งทีเหมือนกับอยู่ไว้แกรอง อย่าลองเลยแม่ฉันเชื่อแน่เหลือเกิน ว่าวันหนึ่งข้างหน้าคุณแม่ต้องได้ไปอยู่ไกลไกลลูก
ตารู้ยังไงว่าหนูจะอยู่ใกล้ลูก
ใช่เลยไม่รู้ถือ ว่าการแต่งงานของคุณแม่นี่ก็ถูกต้องตามกฎหมายของบุญเทียนบ้านได้จดทะเบียนสมรสเรียบร้อย คณีสิ้นนาลุงแล้วก็มีสูติบัตรประจำวงศกุลถูกต้อง คณีไม้ถึงว่าเป็นรัฐทายาทที่ถูกตามหลักเกณฑ์ คณีเมื่อสิ้นนารงโตขึ้นมา เขาก็ต้องสถาปนาขึ้นให้เป็นกษัตริย์ คณีเมื่อสิ้นนารงเป็นกษัตริย์มีอำนาจเหนือกว่าคนทั้งหลาย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์หรือที่จะเอาแม่เขาไปไว้สักคนด้วยนั้นฉันเชื่อเท่านั้นเลยแม่เออ
ฉันกลัวว่า ราชบัลลังก์นั้นคงจะตกได้สิทธิพรลูกนางสร้อยศรีนี่ค่ะ
มันไม่ถูกลูกเมียน้อยจะรับมอบไม่ราชบัลลังก์นั้น
มันจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามแต่ ถ้าหากว่านางสร้อยศรีวอนขอ